สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี ปลดล็อกมอเตอร์กรณี มอเตอร์ล็อกด้านในนะครับแล้วกดรีโมทแล้วประตูไม่เปิดนะครับ วิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ คือเสียบกุญแจไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามอเตอร์ล็อกเราจะไม่สามารถดึงตัวเบ้ากุญแจออกได้นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องมาคลายล็อกที่ตัวสะพานเฟืองก่อนนะครับ วิธีก็คือใช้จอบหรือเสียมก็ได้ครับ งัดเข้าที่ประตูให้ประตูลอยขึ้นนะครับ ครับผมเสร็จแล้ววางลงกลับที่เดิมครับ แล้วก็มาเปิด แมนนวลตรงนี้นะครับ ครับผมประตูก็จะเลื่อนได้ครับ เสร็จแล้วเข้าล็อก แล้วเลื่อนประตูนิดนึงครับ แล้วก็กดรีโมทใช้งานได้เลยครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ